VIP CEO ครูกระแตค่ะ วันนี้เรากำลังทำอะไรกันดีคะ เคารพธงชาตินะคะ เพลงชาติของแม่มดออนไลน์ค่ะ ทุก 18 นาฬิกานะคะ ทุกคนกดกระดิ่งกดติดตามได้เลยค่ะ มาเจอ VIP CEO ครูกระแตนะคะ เปิดเพลง แม่มดออนไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องลุง น้องลุงไลฟ์สดช่องตัวเองไหมคะลูก ไลฟ์สดช่องของแต่ละ คนได้นะคะ หรือมีใครมีโทรศัพท์เครื่องเดียว ขึ้นกล้องได้นะคะ ขอร่วมได้ ไหมคะร่วมได้นะคะ เข้าไหมคะ ครูกระแตเข้ากรุงเทพมานะคะ ตอนนี้กำลังกลับตอนนี้จอดรถแป๊บหนึ่งนะคะ มีห่วงนะคะ สามารถร่วมเพลงกันได้เข้ามาได้จ้า มาร่วมกิจกรรมนะคะ เทศกาลถือศีลกินเจที่จะเริ่มวันที่ 26 กันยายนนี้นะคะ สามารถร่วมกิจกรรมกันได้เลยค่ะ ภาพชัดสัญญาณชัดนะคะอะไรสนุกนะคะ5 สของบอสวัฒนา สนุกส่งต่อสามัคคีกันนะคะ สวัสดีค่ะ เพลงชัดสัญญาณชัดนะคะ ใครที่เข้ามาเจอกันนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ มีน้องรุ่งนะคะ น้องรุ่งอยู่ที่จักราชแล้วก็คุณจุ๋มนะคะยินดีต้อนรับค่ะ VIP CEO ครูกระแตแม่มดออนไลน์นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สอนสร้างธุรกิจสอนสร้างให้ทุกคนมีอาชีพมีสุขภาพค่ะ 18 นาฬิกาตรงของทุกวันนะคะ เราจะทำกิจกรรม Live Impact ไลฟ์สั่นสะเทือนในแพลตฟอร์ม TikTok แม่มดออนไลน์ออกมาไลฟ์สดนะคะ เรื่องของสุขภาพความงามเรื่องของเทศกาลถือศีลกินเจ ใครที่ทานเจตลอดชีวิตนะคะ ทักพวกเรามาได้ ใครที่ต้องการทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพความงาม ก็ทักพวกเรามาได้นะคะ ยินดีสอนเรื่องของการทำธุรกิจในออนไลน์ ซื้อมาขายไปค่ะค้าส่งค้าปลีกนะคะ น้องลุงจะขึ้นด้วยใช่ไหม โอเค นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูพี่กระแต
โอเคของคุณกระแตขึ้นมาปิ๊งเลยนะคะ หกจอนะคะ6จอใครอยากจะร่วมมีอีกนะคะ ขอร่วมได้เลยนะคะ ใครจะเข้ามาร่วมได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ แม่มดออนไลน์ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ใครอยากได้สุขภาพ ใครอยากได้ความสวยความงาม ใครอยากจะมี อาชีพในออนไลน์ มีรายได้ทุกวันนะคะ น้องลูกเนาะ คนซื้อกาแฟซื้อโกโก้ได้ทุกวันแม่ชูเอาด้วยไหมเข้ากล้องได้นะคะ
ค่ะ เออไม่ตู้ยังไม่ว่างค่ะ
ใคร อยาก ยังไม่ว่างใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูกระแตจะเปิดให้สัก 2-3 รอบเนาะเผื่อใครที่เข้ามาคุณชิ นิมอน ร่วมได้นะคะ มีกากบาทเป็นบวกใช่ไหมคะน้องลูกเนาะหรือห่วงนะคะ ใครเห็นอะไรที่หน้าจอขึ้นมาได้นะคะ
ค่ะ
ร่วมกิจกรรม Live Impact ของแม่มดออนไลน์ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสากร ขึ้นมาได้นะคะ ร่วมกิจกรรมกับแม่มดออนไลน์ เพลงแม่มดออนไลน์เนี่ยค่ะ เราจะมาร้องกัน 18 นาฬิกาเนาะน้องลูกเนาะ เราจะมาร้องกัน
ค่ะ
18 นาฬิกาเดี๋ยวครูกระแตเปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ 18 นาฬิกาตรง เพลงความยาวของเพลงก็ประมาณ 4 นาทีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวครูกระแตเอาสักกี่รอบดีคะน้องลุง <laughs> เอาสัก4 รอบนะ4 4 4 4นะ16 16 ครั้งดีใช่ไหมคะขึ้นมาได้นะคะ คุณสาครยินดีต้อนรับค่ะ ใครที่เห็นไลฟ์สดนี้ค่ะ กดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูกระแตเปิดให้นะคะ ก็มาร่วมร้องเต้นกันได้นะคะ แล้วก็ฟังเพลงเนี่ยค่ะ แม่มดออนไลน์ ทำธุรกิจสีขาวหมายถึงว่าเราอะค่ะทำธุรกิจเรามีกฎเหล็กไม่โกหกใช่ไหมคะ ดื่มจริง ได้ผลลัพธ์จริง แบบน้องลุงนี่ค่ะ ที่อยู่ในไลฟ์สดของครูกระแตนะคะ ดื่มมาตลอดเลยค่ะ เข้าสู่ปีที่4ละ ตั้งแต่กล้ามเนื้ออ่อนแรงตอนนี้กล้ามเนื้อก็แข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ออกมาไลฟ์สดทำกิจกรรมออนไลน์แล้วก็มีรายได้ กับแม่มดออนไลน์นะคะ เป็นเครื่องดื่มสูตรเจค่ะ กาแฟสูตรเจ โกโก้สูตรเจ ไฟเบอร์สูตรเจ แล้วก็มอคคาโนโรยัลสูตรเจนะคะ เครื่องดื่มที่ ทุกคนทุกบ้านทานได้ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้าจอเข้าใจ แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ไปนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ปักหมุดกดกระดิ่งกดติดตามพวกเราได้นะคะ เราจะมาร้องเพลง Life Impact กัน ขอบคุณน้องลุงนะคะ น่ารักมากเลยว้าสวยจังเลยอ่ะแคปหน้าจอไว้นะลูก แคปหน้าจอเดี๋ยวพี่แต่ช่วยแชร์นะคะ เนี่ยค่ะ น้องลุงกินจริง น้องลุงนั่งวีลแชร์อยู่นะคะ ส่วนครูกระแตก็ออกมาข้างนอกนะคะ ก็อยู่ในรถ จอดรถแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับแม่มดออนไลน์ เป็นกิจกรรมที่พวกเราอะค่ะ ต้องการให้สั่นสะเทือน TikTok แม่มดออนไลน์จะออกมาไลฟ์สดกันใช่ไหมคะน้องลุง เนี่ยค่ะแพลตฟอร์ม TikTok เขาสนับสนุนพวกเรามากเลยคุณสาครขึ้นมาได้นะคะ ใครที่เข้ามาขึ้นมาได้เลยค่ะ ช่องของครูกระแตก็จะมานี้ น่ารักมากเลยเนี่ยค่ะของช่องครูกระแตก็เพิ่งเห็นนะคะว่าเขาเปิดให้ทั้งหมด6ช่องเลยเห็นไหมคะ สวัสดีค่ะขึ้นมาได้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ มาร่วมร้องเพลงการสนุกกันใครขึ้นมาได้นะคะ แชร์เข้ากลุ่มได้นะคะน้องลุง นี่มีอันนี้ด้วย ครูกระแตอายุ45แล้วนะคะน้องลุงตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูกคะ ทานมายังสาวๆอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยค่ะ เก่งมากเลยสนุกไหมคะกิจกรรม Life Impact เชิญเพื่อนๆมาได้นะคะ มีคุณสาคร ใครจะขึ้นช่องทักเราได้เลยค่ะ อยู่ให้เห็นเป็นกำลังใจตอนนี้ออกไปข้างนอกนะคะก็จะมีแบบนี้ค่ะ แคปหน้าจอได้นะคะน้องลุงฝากแคปหน้าจอเดี๋ยวนะคุณพี่กระแตแคปหน้าจอเนี่ยใครที่ยังไม่มีเล่มแบบนี้นะคะก็ใช้เล่มแบบนี้ได้
ไม่ได้
แบบนี้ค่ะ ออกพื้นที่ข้างนอกอยากจะรู้จักแม่มดออนไลน์ สายบุญนะคะสายบุญสูตรเจของเราเป็นเครื่องดื่มสูตรเจน้องลุงไปที่วัดคลองตะลองใช่ไหมคะ ดีมากเลยค่ะถือโกโก้น้องลุงก็จะดื่มโกโก้ตอนนี้แหละค่ะมีเบต้ากลูแคนที่ทำให้กล้ามเนื้อของน้องลุงอะค่ะแข็งแรงมากขึ้นความจำดีขึ้นไหมคะน้องลุง ผิวพรรณสวยขึ้นไหม
ค่ะ
ถ้าใครได้สัมผัสผิวน้องลุงจะรู้ว่าผิวสวยอ่อนเยาว์มากๆน้องลุงนี่อายุ
ไหว
จะ30แล้วเนอะแล้วนะแต่ว่ากิ๊กมากๆเลยอะแคปหน้าจอหรือยังลูก <laughs> ตั้งกล้องเดี๋ยวพี่แต่แคปหน้าจอไว้ให้นะ เนี่ยค่ะให้เห็นกิจกรรมไอเพลงหนึ่งเนาะเผื่อเพื่อนๆเข้ามา
ค่ะ
นี่ค่ะเพลงแม่มดอะไรจะมีเพลงอะไรบ้างคะน้องลุง
ซุปตาออนไลน์
มี ใช่นะคะเราก็แต่ส่วนใหญ่เราก็จะเปิดเพลงแม่มดออนไลน์เป็นเพลงต้นให้เห็นการทำงานของแม่มดออนไลน์ เราอยากให้ทุกคนมาดื่มเพื่อได้สุขภาพเป็นสะพานบุญซึ่งกันและกันเนาะ หลายหลายคนนะคะที่ดื่มแล้ว แม้แต่ติดโควิดนะเพราะว่าเราต้องอยู่ในกลุ่มเสี่ยงใช่ไหมคะแต่ว่าก็ฟื้นตัวได้เร็วมากๆเลย เอฟเฟกต์ที่ใครเจอลองโควิดนี่น้อยมากๆแต่ถ้าใครไม่ได้ดื่ม
ค่ะ
ร่างกายอ่อนแอภูมิคุ้มกันลดลงเป็นไงคะโอ้โห หายช้ามากแล้วก็เอฟเฟกต์กลับมาตอนหลังเยอะมากๆเลยนะคะแต่ครูพี่กระแตยังตกเทรนอยู่นะโชคดีมากๆ
ค่ะ
โชคดีมากๆค่ะมันเคยเป็นอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่เมื่อตอนโควิดเข้ามาต้นๆใช่ไหมคะน้องลุงประมาณเกือบ3 ปีแล้วอะค่ะที่ว่าไอเยอะๆนะคะแต่ตอนนี้โชคดีร่วมกิจกรรมกับพวกเราได้นะคะตอนนี้เราทำกิจกรรมคุณตินตินนะคะ น้องตินตินใช่ไหมลูกเข้ามาได้นะคะแล้วก็คุณ คุณน้อยนะคะ เข้ากดร่วมช่องได้ค่ะ เดี๋ยวครูกระแตเชิญขึ้นนะคะแม่มดออนไลน์ทำกิจกรรม Live Impact เพราะมีกิจกรรมเทศกาลถือศีลกินเจ ที่จะเริ่มในวันที่เท่าไหร่คะน้องรุ่งกินเจเริ่มวันไหนนะคะลูกจำได้ไหม
26 26ค่ะ
26 เดือนนี้นะคะ ถึงวันที่เท่าไหร่คะ
4 ตุลา
โอเคที่จักราชนครราชสีมามีถือศีลกินเจไหมคะ มีไหมคะ
มีค่ะมีร้านเจอยู่ค่ะแต่
มีค่ะนี่เราก็ อ๋อเห็นไหมคะเรามีกิจกรรมถือศีลกินเจคือทั่วประเทศเลย ทั่วประเทศนะโดยส่วนใหญ่ก็คือ ตัวเมืองใหญ่ๆเขาก็จะทานเจกันเนอะประเทศไทยเราก็77จังหวัด
ค่ะ
ใครที่มาเจอไลฟ์สดนี้แชร์ไลฟ์สดนี้หรือร่วมกิจกรรมนะคะทักถามได้เลยว่าเฮ้ยแม่มดออนไลน์มีเครื่องดื่มเป็นสมุนไพรแต่ว่าเป็นสูตรเจ ใครที่ทานเจแบบ ประจำทานเจช่วงเทศกาลก็สามารถนำผลิตภัณฑ์กาแฟแม่มดโกโก้แม่มดไฟเบอร์แม่มดโกโก้แม่มดมอคคาโน่เราจะไปดื่มได้เลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายช่วงเทศกาลเจเนาะมันจะเป็นแป้งใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะเป็นแป้งเป็นโปรตีนอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดื่มไฟเบอร์เอาอะไรที่ค้างๆออกให้หมดสวัสดีค่ะคุณกันนิกาน้องลุงเห็นใครทักได้เลยนะลูกคุณกันนิการ่วมช่องได้นะคะคุณสมพิษยินดีต้อนรับค่ะ คุณกสิมิตรใช่ไหมคะยินดีต้อนรับค่ะ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดร่วมกิจกรรม แต่ไปที่คำว่าเชิญได้นะคะหรือไปที่ห่วงได้ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนเห็นแบบไหนนะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยกันได้ค่ะตอนนี้ 18:11 น.เราก็จะร่วมกิจกรรมซึ่งกันและกันน้องรุ่งเก่งมากว่างๆก็แคปหน้าจอไปด้วยนะ เอาไว้เป็นการประชาสัมพันธ์เป็นสะพานบุญบอกบุญเพื่อนๆทุกคนนะคะในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรเป็นสูตรเจหลายคนนะคะตามหากาแฟสูตรเจใช่ไหมคะ
อืม
ทำยังไงให้ร่างกายเราแข็งแรงนี่ค่ะในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ใครดื่มก็ได้สุขภาพที่ดีใครที่เป็นสายบุญอยากจะไป
ค่ะ
เอาไปถวายพระก็ได้ใช่ไหมคะน้องรุ่งไปถวายพระหรือว่า
ค่ะ
คนที่เขามีปัญหาเรื่องของสุขภาพก็แนะนำได้หรือใครที่ ไม่มีปัญหาสุขภาพแหละแต่อยากมีได้อยากทำธุรกิจแล้วนี่คือสำคัญมากๆเลย ตอนนี้มีทั้งหมด6ช่องนะคะน้องรุ่งเข้าร่วมกิจกรรมด้วยเดี๋ยว สักพักเดี๋ยวคุณกระแตจะจบไลฟ์สดไปนะคะจบเพลง เพราะเดี๋ยวจะขับรถต่อนะคะน้องรุ่งขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ช่องน้องรุ่งสิริเพนนะคะทุกคนกดติดตามกดติดตามได้เลยแม่มดออนไลน์ของเรานะคะเป็นพลังทีมออนไลน์ตอนนี้ทุกคนก็ไลฟ์สั่นสะเทือนมากๆขอบคุณมากเลยค่ะ โอเคน้องรุ่งมาละบ๊ายบายเดี๋ยวพี่แต่จะขับรถต่อนะคะขอบคุณมากเลย
ใช่
โอเค แล้วเจอกันนะคะจบเพลงก่อนเนาะ เดี๋ยวนะคะ
อาจจะมีของกินมาผสมด้วยนิดหน่อย เหตุผลที่ฝ้ายติดอยู่ใน
โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วเรามาเจอกันทุกวันนะคะ น้องรุ่งขอบคุณมากเลย เดี๋ยวดูว่าไลฟ์สดนี้จะบันทึกได้หรือเปล่า เก่งมากเลย ยอดเยี่ยม โอเค ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังเรามาไลฟ์กันแบบนี้อีกนะ น้องรุ่งเก่งมากๆเลยขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะพี่
จากคิดถึงคิดถึงนะคะ ไม่ได้ไปจักราชช่วงนี้
ค่ะ
ติดงาน โอเค บ๊ายบาย
ได้
ขอบคุณทุกคนค่ะ กดติดตามกันและกันจ้า